สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บเห็ดเนาะครับเห็ดอยู่ค่ะ มาเบิ่งดอกเห็ดกันพี่น้อง อันนี้ก็เก็บได้น้อยหนึ่งเนาะครับเห็ดยูคากับเห็ดแดง มาเบิ่งปลาสิครับพี่ครับ นะเบิ่งครับ ดอกน้อยๆอย่างสิครับ ขมๆครับ อันนี้พอดีแกงครับ เห็ดหัวได้ถือฝนกับหัวได้ขึ้น เบิ่งพี่น้องโอ้ยเอาหมดได้ครับเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ไปเฮี้ยนยังไปเรียกเอา แบบนี้น้อง งามๆ เนี่ยพี่น้องโอ้ดอกไง นี่ครับกำลังแตกส่วนโอ้ยงามงาม ปีนี้บ้านไหนกินยักเทือครับ นี่อ่ะ งามมาพี่น้อง ได้หลายดอกเลยครับพุ่มนี่ พี่น้องว่างู มีดอกบานมันน้ำครับบักไงเลย ออกได้ปะเนี่ย อืม มันหลักเกิดครับเนี่ยมีดอกบานบอม มาละพี่น้อง เนี่ยพี่น้องดอกงามๆอุ้ยแซ่บๆครับ ฉีเกลือน้ำ อันนี้เหยียบครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวพี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่ดอกตัวปูครับอืม พี่น้องใส่คุ มันนี่มามาเช็คซื้อๆครับกระต้ากับบ่ได้เอามา เดี๋ยวได้คุ เดี๋ยวพี่น้อง บักใหญ่เลยดอกเนี่ย เก็บพี่น้อง ดอกงามๆครับ อยู่ในอุ้มน้ำครับเอาหยากอีกหน่อยหนึ่ง พี่น้องขายยาวๆข้างหลัง มากับเขาพี่น้องที่ในป่ากระเทีย นี่น้อง มาดูพี่น้อง ตรวจ เบิ่งมีหน่อยๆน้ำครับพี่ อันนี้ดอกหน่อยๆอันนี้บ่เอาเนาะครับไว้มันไง พี่น้องดอกเป็นดาครับพี่ดอกนึง เกิดมองละดอกสองดอกครับ นี่ครับเงาหนึ่งพี่ ดอกตุ๊บปูครับอืม เสียงรถดังยังไงนะครับมันอยู่ข้างถนน เนี่ยพี่น้อง อย่างนั้น นี่พี่น้อง กำลังไงครับ แบบนี้ผมสิพระท่านเอาเนาะ นี่นี่ไว้เก็บมารุ่นครับ นะครับพี่กำลังขึ้นเป็นนอ เดี๋ยวพี่น้องมาฟังเอาหนึ่งครับ หนึ่งดอก สองดอกครับดอกนึง งามๆเลยครับ เห็นไหมพี่น้องป้านี่กำลังเกิดครับ นี่ดอกงามๆครับเพิ่งพี่น้อง เพีย โอ้ยพี่น้องสุดยอดเลย พี่ครับ จะมันยุ่งมันหมดได้อบันนี้ครับ พี่พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆครับ เพีย เงาเนี่ย อืมพี่น้อง เบิ่งครับร่วมๆกันเบิ่งมันนี่ นี่ครับอืมเห็นอยู่ค่าครับดอกจุ่มๆมั้งสิครับ ต้มเนี่ยขมดีว่าสัน ไปครับพี่น้องไปเบิ่งหมองไม้อีก มันเห็ดออกห่างๆเนาะครับแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ พี่น้องดอกตุปูเลย ดอกน้อยๆครับเบิ่งขานี่แต่ยาวๆ นี่พี่น้องครับ เบิ่งทาง มันเสียบได้ครับดอกนี่ ดอกน้อยๆอย่างนี้นะครับเอาไว้มันไง มาพี่น้องมาพอดงเห็ดแดงครับบัดนี้ อ๋อนี่เหยียบแล้วครับพี่น้อง แนวเสียบครับ เด็ดขาไปนะพี่น้อง มากับเฮา พี่พี่น้อง อืม เดี๋ยวแนวเดียวพี่น้อง มันสิคำกว่าพี่น้องบ่เด็ดแล้วเนาะขาเนี่ยเก็บบ่รด โอ้ งามครับ เดี๋ยวก็ ยุงก็หลายหลายพี่น้องบ่มีอยากกันยุงเพียพี่น้องได้พี่ แม่นมันนะ อ้อบ่แม่น ดอกจุ่มๆครับ พี่น้องโอ้ แนวแสบแนวแสบ หมุนมาหน้าเนาะพี่ เงานี่ทั้งหลายครับ นี่กีกีก็มี กีหน่อยๆไม่สวยครับ แต่มาสาหน่อยหนึ่งมันบานมาแล้ว เนาะพี่น้องแกงได้อยู่ดอก นี่จะแนวเดียว นี่เห็ดขมน้ำพี่น้อง นี่เห็ดขม ดอกแง่ครับ นี่มันบานเถ่าแล้วครับ เบาเอาซ้ำนี้ เนาะเห็ดขมบานแล้วครับสองดอก นี่ได้กีหนึ่งครับโอ้ น้องดอกงามๆพ่อเงานี่อีกแล้ว เห็นอยู่ค่าครับ โอ้งามๆ อืม สุดยอดเลยครับ กีน้อยๆครับ น้อยๆแข็งๆนี่ครับ แซ่บครับซ้ำเนี่ย อืมบีแกงขมๆนะค่ำ นี่เนาะ อุ้ย งามเลยพี่น้อง ดอกแหล่ๆครับ น้ำพัดมากองกันไว้ สุดยอดเลยครับ เอามัดพี่น้อง นี่มันอยู่ข้างถนนเนาะบด นี่พี่น้อง เชี่ย มีแนวเดียวครับ อืม งามปะครับ มือพี่น้องมั้ง ดอกไงแท้ เฮ้ยมันซ้ำเงี้ยดอกไข่เหมือนวะครับเนี่ย เอาลวดอยู่ในอมน้ำครับ แดงเสียกสิบดอกแกงอิ่มแล้วครับ พี่น้อง ดอกกีกีครับ กีหน่อยพระท่านเอาดอก ว่าพี่น้องเอาจังสิ ดอกสีมันยังสิแกงแซ่บ พี่น้อง เก็บสูบัง เพีย เพียดอกนี่ เออ ของแซ่บพี่น้อง ดอก น้อยๆสิครับเอาไว้ โอ้ยงามครับครับ พี่น้อง ดอกเป็นหยังคือหมักหลุดแท้ใบหน่อยๆนึง พี่น้องมีแต่ปลาเลยครับ เอาแต่ดอกที่มันกินได้เนาะครับ ได้งามๆมู่หน่อยๆก็จ้งไว้ครับ จ้งไว้แต่เก็บมารุ่น พี่น้องโอ้เหงาเลย งามครับ นี่พี่น้องผลงานแรงนี่ครับ ทั้งเห็ดดินเห็ดยูคาครับส่วนมากจะเป็นเห็ดยูคาเนาะครับหลาย มีดอกซ้ำนี่ครับ เดี๋ยวหมดรุ่นเฮาต้องมาใหม่ครับต้องไม่จอบ ฝนกำลังตกครับช่วงนี้ ไปเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เนาะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันเนาะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ